จากเป้าหมายที่พลาดสู่ข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่สะเทือนถึงลอนดอนเหนือ เมื่อเอฟเวอร์ตันโดนลีดยูไนเต็ดปฏิเสธดีลเจเดนโบเกลแบบไม่ไยดีทำให้พวกเขาต้องเบนเข็มมาล่าตัวเบนไวท์ขุนพลสารพัดประโยชน์ของอาร์เซนอลแทน ขณะที่มิเกลอาร์เตตากำลังปวดหัวกับตัวเลขมหาศาลที่กองอยู่ตรงหน้า บรูโน่กิมาไรส์ก็เพิ่งออกมาทิ้งระเบิดลูกใหญ่ด้วยการยกย่องอาร์เซนอลว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก นี่คือสัญญาณการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ชัดเจนที่สุดหรือเปล่า และถ้าเขามาจริงๆ ผังมิดฟิลด์ปืนใหญ่จะเปลี่ยนไปขนาดไหน วันนี้เรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันครับ เบื้องลึกเบื้องหลังข่าวนี้มันเริ่มจากที่กูดิสันพาร์คครับ เอฟเวอร์ตันกำลังต้องการตัวตายตัวแทนของเซมัสโคแมนอย่างเร่งด่วน เดิมทีเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขาคือเจเดนโบเกลจากลีดยูไนเต็ด แต่พอโดนลีดบอกปัดเสียงแข็ง ทัพทอฟฟี่เลยตัดสินใจทุ่มสุดตัว เบนเข็มมาหาเบนไวท์ทันที รายงานระบุว่าอาร์เตต้าไม่ได้อยากปล่อยไวท์ออกไปในตอนนี้เลยครับ เพราะไวท์คือตัวสำรองเกรด A ที่เล่นได้ทั้งแบ็กและเซนเตอร์ แต่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่เอฟเวอร์ตันพร้อมจ่าย หรือยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขายราคาแรงนั้น มันคือราคาเท่ากับที่อาร์เซนอลซื้อมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ไวท์เริ่มเสียตำแหน่งตัวจริงให้ทิมเบอร์ และมีข่าวลือกับติโนลิฟราเมนโต เงิน ห้าสิบ ล้านนี้อาจทำให้บอร์ดบริหารและอาร์เตต้าต้องหวั่นไหวอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ ข้ามมาที่ข่าวที่ทำให้อาร์เตต้าถึงกับอึ้งกันบ้างครับ กับบทสัมภาษณ์ล่าสุดของบรูโน่กิมาไรส์ที่ชมอาร์เซนอลแบบออกนอกหน้า นักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่คือการส่งจดหมายรัก เพื่อขอร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก นี้ชัดๆ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงในตลาดหน้าร้อน อาร์เซนอลจะได้มิดฟิลด์ระดับ World Class เข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป แต่คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนทุกคนคุยคือ ถ้าบรูโน่มาตอนซัมเมอร์เขาจะเล่นตรงไหน เพราะเรามีทั้งดีแคลนไรส์ที่จองสัมปทานเบอร์ หก และ แปด และมีมาตินโอเดกาดเป็นจอมทัพอยู่แล้ว บรูโน่จะมายืนต่ำเพื่อให้ไรส์ขยับไปบุกเต็มตัว หรือบรูโน่จะมาเป็น Deep Lying Playmaker คอยวางบอลจากแนวลึก แฟนปืนใหญ่ครับ ถ้าต้องเลือกระหว่างไรส์ บรูโน่และโอเดกาดยืนพร้อมกัน สาม คน คุณคิดว่ามันคือแผงมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไหม หรือจะมีใครที่ต้องยอมนั่งสำรอง คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ว่าสูตรลับแดนกลางในฝันของคุณคือแบบไหน และอย่าลืมว่าเรายังมีตัวละครอย่างมาร์คเกอี ที่แมนซิตี้พร้อมปาดหน้าคว้าตัวทันทีในเดือนมกราคมนี้ ขณะที่อาร์เซนอลยังใจเย็นกะสอยฟรีช่วงซัมเมอร์ แผนนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวของอาร์เตต้าจะใช้ได้ผล หรือจะโดนเรือใบสีฟ้าแย่งเพชรเม็ดงามไปก่อน ตลาดรอบนี้และซัมเมอร์หน้าบอกเลยว่าอาร์เซนอลเดินเกมรุกหนักแน่นอนครับ ทุกการเคลื่อนไหวมีนัยยะสำคัญเสมอครับ ทั้งเรื่องเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ของเบนไวท์และสัญญาณจากบรูโน่ กด subscribe ช่องเราไว้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ